สวัสดีครับทุกท่านวันนี้รายการ Gidskynews กลับมาพบกับท่านแล้ว วันนี้เอาฝนมาด้วย <laughs> ฝนตกวันนี้เป็นวันฝนตก เป็นวันดีอีกวันหนึ่งนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมานำเสนออะไร อยากให้ทุกท่านได้ติดตามชมณบัดนี้ ก็คือ ตัวนี้นะครับ Manfrotto นะครับ เป็นขาตั้งกล้อง ซึ่งเดี๋ยวจะเรามารีวิวกันดูว่าเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลย เดี๋ยวเราจะมาลองรีวิวดูตัวนี้กันว่ามันทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยววันนี้เรามาแกะกล่อง Pixi Manfrotto นะครับ รุ่นนี้เป็น pixi evo นะครับ เป็นขาตั้งกล้องอเนกประสงค์ นะ น้ำหนักแค่ 270 กรัมเท่านั้น แต่รับน้ำหนักได้อะหมายถึงว่าตัวของมันเนี่ยรับน้ำหนักตัวกล้องได้ 2.5 กิโลเลยนะ เดี๋ยวเรามาลองแกะกันเลยนะครับ เรามาแกะดูแล้วนะครับทีนี้เราจะบอกว่าไอตัว Manfrotto เนี่ย Pixi เนี่ย Evo ตัวนี้นะครับ เป็นขาตั้งกล้องที่เป็นอเนกประสงค์ ใช่ไหม มันน้ำหนักแค่ 270 กรัมเท่านั้นเอง มันสามารถที่จะพกไปไหนค่อนข้างจะสะดวกมาก พูดถึงน้ำหนักเนี่ยเบา นะ ก็สามารถที่จะอะไรได้ทั้งนั้น แล้วตัวของมันเองเนี่ย เวลาเราใส่ตัวกล้องเข้าไปเนี่ย เขารับน้ำหนักได้ถึง 2.5 กิโลกรัม เพราะฉะนั้นเนี่ย กล้องใหญ่ๆ อย่าง DSLR อะไรพวกนี้สามารถที่จะใส่ได้ จุดที่สำคัญที่ Manfrotto รุ่นนี้เนี่ย ก็คือเป็นรุ่นก่อนเนี่ยมันจะต้องหมุน แต่รุ่นนี้เห็นไหมเขามีไอตัว มีน็อตมาแล้วก็จะมีตัวหมุน เพราะฉะนั้นทำให้เราเวลาใส่ กล้องหรือใส่อะไรเนี่ยสะดวก ง่ายที่จะแบบหมุนกล้องเข้าไป มันก็เป็นที่สะดวก ขาเนี่ยกลางเนี่ย ถ้าจะให้มันเตี้ยลงมาเลยเนี่ย มันก็เตี้ยได้สูงได้เตี้ยสุดเลยนะ คือ 10.5 เซนติเมตรเท่านั้นเอง ไอตัวเนี้ยเราจะบอกว่า ขาเนี่ยมันสามารถยืดได้นะสำหรับตัวเนี้ยขาสามารถยืดได้ โดยการที่เรากดตรงนี้ กดตรงนี้ แล้วก็ยืดออกมา แล้วกดตรงนี้ แล้วก็ยืดออกมา กดตรงนี้ ยืดออกมา ทำให้เราสามารถที่จะวางขาได้ อย่างนี้เลย กางได้ขนาดนี้เลย แล้วขาเนี่ย ยืดเนี่ย สูงสุดเนี่ย ก็ 19.5 เซนติเมตรนะ ส่วนไอ้ตัวเนี้ยมันสามารถที่จะกำหนด step ของมันได้นะ ขึ้นไปทีละ step step มันจะมีตัวล็อกเป็นเฉพาะเป็นล็อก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 เราสามารถนั่น แล้ว ตัวเนี้ยสามารถตัวนี้นะ ตัวนี้ สามารถที่จะขาเนี่ยมันกางขนาดนี้ใช่ไหม เราสามารถที่จะปรับตัวนี้ปุ๊บทำให้ขาเนี่ยมันกางเพิ่มได้อีกเห็นไหม กางเพิ่มได้อีกทำให้แบนราบแล้วก็เตี้ยเตี้ยลงไปได้อีกเยอะเลย เหมือนเวลาถ้าเราวางเนี่ยมันจะวางเตี้ยลงไปเลยเนี่ยเห็นไหม เตี้ยระนาบไปเลย สามารถที่ทำได้ขนาดเนี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัวเนี้ย พูดถึงว่าการใช้งานของมันเนี่ยดีมากแล้วก็พกพาสะดวก แล้วก็ไอเนี่ยเดี๋ยวเรากลับมานี้ก่อนนะเรากลับมานี้ฟับ ผูกขาใช่ไหมแล้วตัวนี้ล็อกปุ๊บมันก็จะกางตามปกติของมัน ข้อสังเกตอีกอันนึงก็คือว่าถ้าสมมุติว่าเราใส่ DSLR หรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าเราจะให้มันชัวร์ๆนะแม่นๆที่แบบว่าไม่เป็นไรมันตัวช่วงเลนน่ะช่วงเลนเนี่ยของกล้องเนี่ย ไม่ควรที่จะเกินขา ของมันตรงนี้ คือกล้องใส่อยู่ตรงนี้ใช่ไหมไอ้เลนเนี่ยมันไม่ควรเกิน คือเรากางมายังไง ตัวเลนความยาวของตัวเลนไม่ควรเกินขาตั้งเนี่ย เรียกว่าเป็นอะไรที่ปลอดภัยที่สุดแล้วล่ะ กลับมาดูที่ตัว Pixi ที่เป็นหัวบอลมั้งหัวบอลตัวนี้ นะ มันทำด้วยอลูมิเนียม แล้วสามารถไอเนี่ยตัวนี้นะ มันสามารถปรับได้ เนี่ยโดยการหมุนตัวนี้ หมุนปุ๊บ หัวบอลก็จะไปตามถ้าเราอยากจะเอียงทางนี้ นะเราก็สามารถที่จะเอียงได้เลยแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมล็อก พอล็อกปุ๊บเนี่ยมือหมุนตรงนี้ปั๊บเนี่ยมันก็จะอยู่เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกว่ามั่นคงทีเดียวแล้วก็แข็งแรงทนทานเนี่ยแล้วแต่ว่าเราจะหมุน ไปทางไหน ก็พอหมุนพอได้องศาหรือมุมตามที่เราต้องการแล้วเนี่ย ก็หมุนตัวนี้ซะ มันก็จะล็อก อยู่เข้าที่เรียกว่าปลอดภัยทีเดียว แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่จะพูดก็คือตัวขามันเนี่ย ขายึดเกาะของมันเนี่ย มันจะมียางนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะดีมากเลยสำหรับการยึดเกาะของมันเนี่ย มันทำให้แบบเราจะไปวางตรงไหนอะไรยังไงเนี่ย ค่อนข้างจะสะดวก แล้วก็ตัวเนี้ยถ้าพูดกันตามหลักแล้วเนี่ย มันก็เหมาะกับการในถ่ายในที่แคบๆนะ กางปุ๊บมันก็อยู่ หรือเวลาเราถ่ายเซลฟี่ ในกรณีเราถ่ายเซลฟี่เนี่ย เราไม่ต้องถืออะไรให้มันแบบค้างๆเติ่งๆเนี่ย เราแค่เห็นตรงนี้ไหม ตรงนี้จะเป็นตัวที่บากเอาไว้ เราสามารถที่จะเอี้ยว นะ เอี้ยวกล้อง ให้มันมา คือเอี้ยวตรงที่บากเนี่ยมา แล้วเราสามารถที่จะแบบถ่ายเนี่ย เราสามารถที่จะถ่ายได้เลย ไม่ต้องมาเอียงหรือถืออะไรให้มันวุ่นวาย ค่อนข้างสะดวกมากๆสำหรับคนที่ ชอบเซลฟี่อะนะ ส่วนความสูงของมันเนี่ย ก็ 20 เซน ซึ่งมันก็โอเคพกสะดวก แต่ถ้าสมมุติว่าเราต้องการที่ให้มันเตี้ยลงอีกหน่อยนะ เรามีวิธีก็คือปรับตัวเนี้ยให้มันเอนลงมานี่ นะ เพราะฉะนั้นเราจะได้ความเตี้ยเพิ่มขึ้นมาอีก อ่ะ มันก็โอเค มันก็ถือได้ว่าเป็นการพกที่สะดวกทีเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าใครคิดจะซื้อ Manfrotto pixi evo ตัวนี้ เราว่าเหมาะนะ เหมาะในการพกพา น้ำหนักก็โอเค แล้วก็กางขาหรือว่าการวางเลียพื้นเนี่ย มันสะดวกมากเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าใครคิดจะซื้อก็สมควรที่จะซื้อนะ เพราะดูแล้วมันใช้งานได้จริง ก็วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมรายการ Gidskynews นะครับ แล้วก็ ถูกใจก็อย่าลืมไปซื้อกัน Manfrotto pixi evo นะครับ โอเค แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้านล่างให้หน่อยนะครับ ยังไงฝากติดตามด้วย แล้วก็มีคลิปดีๆ คลิปใหม่ๆ สินค้าใหม่ๆ ยังไง ก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วย วันนี้ไปก่อนนะครับ